สวัสดีค่ะบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้บีจะพามาชมรถเก๋งปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสภาพสวยๆเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะลูกค้ากับคันนี้เลยนะคะคันด้านข้างบีนี้เองนะคะคันนี้เป็นตัว MITSUBISHI Attrage 1.2 Active Dynamic Shield นั่นเองนะคะลูกค้าคันนี้เป็นรถปีคศ 2021 จดใช้งานปีพศ 2565 นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นภายนอกและภายในตัวรถจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วก็มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ส่วนไฟหน้าไฟคู่หน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะแล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า สีเงินโครเมียมชุบแบบนี้นะคะเป็นกระจังหน้า3ชั้นแบบนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ คันนี้มาพร้อม เป็นล้อขอบ 14 นะคะลูกค้าขนาดตัวยางอยู่ที่ 175/65 R14 นั่นเองนะคะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งคิ้วด้านข้างนะคะ
Nice.
แล้วก็ด้านท้ายตัวรถนะคะออปชันจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะมาถึงด้านท้ายตัวรถของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ด้านท้ายตัวรถของเราก็จะมาพร้อมกระจกด้านหลังนะคะมีเส้นไล่ฝ้าเดิมโรงงานจากศูนย์มิตซูบิชิมาแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะเส้นสีส้มๆแบบนี้นะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังนะคะมีท่อคู่นะคะชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังเป็นท่อคู่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีช่องเก็บของด้านท้ายตัวรถนะคะลูกค้าส่วนตัวไฟท้ายนะคะก็จะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยไฟส่องสว่างนั่นเองนะคะ โอเคเดี๋ยวไปชมที่ออปชันภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะว่าออปชันจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะภายในห้องโดยสารก็จะมาพร้อมภายในที่เป็นโทนสีดำนะคะส่วนตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะมาได้โทนสีดำมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะกระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับและก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะและที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อมกุญแจรีโมทระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 14,979 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้าไมล์น้อยมากๆนะคะส่วนตัวเครื่องเสียงของเขานะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมเครื่องเสียงที่เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะสามารถจิ้มทัชสกรีนได้เลยนะคะ
Nice.
ทัชสกรีนง่ายๆสะดวกสบายมากๆนะคะส่วนตัวระบบแอร์ของเรานะคะคันนี้ก็จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะลูกค้าจะเป็นระบบเกียร์ออโต้ระบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ออปชั่นภายในก็ถือว่าครบในระดับหนึ่งเลยนะคะลูกค้า บลูทูธเครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนอะไรก็คือมีครบหมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูที่เครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแท้ 100%นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี เป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะคะ เครื่องประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจากศูนย์มิตซูบิชิเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องนะคะ หรือว่า ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ QC เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น MITSUBISHI Attrage 1.2 Active Dynamic Shield ระบบเกียร์ออโต้รถปีคศ 2021 จะใช้งานปีพศ 2565 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ 319,000 บาทเท่านั้น เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทผ่อนเพียงเดือนละ 5,400 บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะ โปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีเพิ่มเติมให้นะคะ 1 ฟรีค่าจัดค่าโอนและค่าดำเนินการ 2 แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทย แถมให้ฟรี 1 ปีเต็ม 3 รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ 4 สามารถออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้สามารถติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์โทร 0812386699 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก่อนจะจากกันไปบีก็ขอฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อๆไปนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ